มารีวิวอีกแล้วไฮยาฟิลเลอร์ของแฮวอนใช้ดีแบบดีมากคือสภาพผิวเมื่อก่อนนะคะ
นี่
ทั้งหน้าหมองคล้ำผิวแห้งกร้านหย่อนคล้อยหน้าโทรมสุดสิวรอยสิวจุดด่างดำมาเต็มเลยคือเราใช้ไฮยาฟิลเลอร์หมดมาหลายขวดแล้วนะเขาเป็นฟิลเลอร์แบบตอบโจทย์มากกับคนที่กลัวเข็มและเป็นสูตรคลินิกแฮวอนเพียงหนึ่งขวดเทียบเท่ากับการฉีดฟิลเลอร์ถึงสองซีซีเลย
สุด ค่ะ ทา ท่าน
ตัวนี้จะช่วยเติมเต็มริ้วรอยร่องลึกให้ตื้นขึ้นเต่งตึงกระชับขึ้นสำหรับใครที่ผิวแห้งหยาบกร้านตัวนี้ก็คือตอบโจทย์สุดๆช่วยผิวนุ่มชุ่มชื้นอิ่มฟูผิวนุ่มเด้งสุดๆเลยค่ะเลยยิ่งใช้หน้ายิ่งใสผิวเรียบเนียนรูขุมขนกระชับรอยตื้นขึ้นหน้าดูเด็กลงอีกด้วยค่ะ
ซึ่ง ผิว และ จะ ค่ะ ริ้ว
ที่สำคัญแฮวอนไฮยาฟิลเลอร์ได้รับรางวัล
ค่ะ
The Best Seller Serum ปี สองพันยี่สิบสองช่วยเรื่องลดริ้วรอยยืนหนึ่งเลยค่ะตั้งแต่ใช้มาผิวหน้าสดใส
พอ ค่ะ
อิ่มฟูฉ่ำวาวผิวเต่งตึงกระชับดีมากหมดปัญหาผิวต่างๆที่เคยมีมาเลยตอนนี้ให้
และ
สิบห้ามิลลิลิตร เหมาะกับคนที่อยากใช้ต่อเนื่องและเห็นผลใช้ได้นานถึง หนึ่ง เดือนขนาด
และ
สามสิบมิลลิลิตร เหมาะกับคนที่มีปัญหาผิวมากอยาก boost ผิวแบบเร่งด่วนได้นาน
ใช้
สอง เดือนเลยค่ะตอนนี้จัด
และ
flash sale ลด เจ็ด วันเท่านั้นราคามากกว่า
ลด
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ห้าร้อย
เฉพาะ
ท่านแรกรับโปรส่งฟรีทั้งแบบโอนและปลายทางนะคะ